ครับวันนี้นะครับรายการทุบกระเทยนะครับมีเคสมาอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เคสนะครับเป็นเคสที่แบบว่าพูดเลยว่าทนายเป๋าวันนี้เคสของคุณนี่มันคือแบบโอ้โหเป็นเคสที่ตัดสินใจยากมากเลยอ่ะ
คือกรณีวันนี้ก็คือลูกความของผมแจ้งมาเรื่องของการทำธุรกิจแล้วขาดทุน จะเรียกว่ายักยอกทรัพย์ได้ไหมครับ
คือเราโดนขโมยค่ะ
ธุรกิจอะไรครับ
ลูกชิ้นนายปิงค่ะ ลูกชิ้นนายปิง
อ๋อคุณคุณลูกชิ้นในปิง
ใช่
ครับ
ที่เขาบอกว่ามีสารบอแลกเยอะๆเหรอ
ค่ะ ไม่มีค่ะเดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณเป็นคนต่อไปด้วยค่ะ
ไม่มีครับ
คุณบอกว่าคุณจะมาร้องเรียนในวันนี้เรื่องอะไรนะ
เราโดนขโมยผักค่ะ
ขโมยครับ
ขโมยผัก
ใช่ใช่ค่ะ เป็นผักแอมแนมกับลูกชิ้น ล่าสุดนี้คือทำงบออกมายื่นบัญชีก็คือ เราเพิ่งมาตรวจสอบเนาะ
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
ก็คือโดนไปประมาณสี่ร้อยกว่าล้านค่ะ ใช่ค่ะ
คือสี่ร้อยกว่าล้านนี้แต่เงินลงทุนคุณเท่าไหร่ต่อครั้ง
ต่อครั้งใช่ไหมคะไม่เกินไม่เกินแปดสิบเจ็ดบาท
ครับผม
เพราะว่าเราถือเรื่องตัวเลขกับอันนี้อยู่แล้ว
แปดสิบเจ็ดบาท เป็นเลขมงคล
ใช่เป็นเลขมงคลค่ะ
อ๋อลงทุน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 งั้นเดี๋ยวผมพักเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอแบบว่าวันนี้มันเคสมันเยอะผมปากแห้งครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
โอเคกลับมากลับมาเรื่องของคุณนะครับก็คืออ่ะตอนนี้ผมขอเบรกทางนี้ก่อนนะอยากรู้ว่าคุณโมเนี่ยเอ่อ
นะครับ
เขาร้องเรียนมาทางผมนะครับว่า
อ้าว อุ้ยอุ้ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดัง
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
คือเขาเสียงดังในรายการไม่ได้ครับผมก็
คือเขาร้องเรียนมาคือมันเป็นเรื่องมากกว่าสี่ร้อยล้านนะครับพี่
คือถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าเขามีอารมณ์อย่างนี้ผมพาทุกคนกลับนะครับวันนี้ไม่คุยกัน
เดี๋ยวไม่ได้ครับผมมีสปอนเซอร์ครับลิบิทครับมาซื้อสปอนเซอร์ผมแล้ว
คือมันเรื่องมากกว่าสี่ร้อยล้านครับคือรองเท้าเขาเบอร์สี่สิบเจ็ด
เอา
หายในบ้าน
เอาทีละเรื่องครับเอาของผมก่อน
เรื่องผมสำคัญกว่านะครับ
เดี๋ยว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 ใจเย็นไซส์อะไรนะครับ
สี่สิบเจ็ดหายไป
สี่สิบหายหายไปกี่คู่
คู่หนึ่ง
หายไปหนึ่งคู่
ไปไม่ไปแจ้งความมาพูดในรายการทำไมคะ
ก็มันแพงมึงไม่มึงเห็นปะเจ๊คือในนั้นมันไม่
คุณ
ใครชื่อเจ๊คุณใครคือเจ๊คุณใครคือเจ๊คุณ
เปิดเปิดชื่อได้ป่ะ
ได้ได้ชื่ออะไรครับ
ฟ้ารดาค่ะ
โอ้โหเสียงดูมีความเศร้ามากอะ
เชื่อแล้วว่ารองเท้าหายสี่สิบเจ็ดอะเชื่อแล้ว
ทำไมครับ
ก็อีฟ้ามาใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบเจ็ดค่ะ
ไอ้นี่
อ๋อ
<laughs>
คือจะบอกว่ามันมันเป็นค่อนข้างไซส์ที่หายยากมากในโลกนี้มันหาไม่ได้อีกแล้วคือเบอร์สี่สิบเจ็ดมันหายไป
เฮ้ยตอนนี้
ใช่
คือมันมูลค่าเยอะกว่าลูกชิ้นอีนั่นอีนั่นสี่ร้อยล้าน
คือ
นอกจากรองเท้าไซส์สี่สิบเจ็ดหายแล้วอะไรอีกครับ
แห่ผิดไง
อ๋อใช่ครับ hairpiece ที่ซื้ออยู่
hairpiece หาย
ใช่จากจากจากแอปแอปหนึ่ง
คุณรู้ได้ยังไงว่า hairpiece ของคุณหายไปอยู่ที่เขา
ก็เข้าหัวร้านไงอีลูกชิ้นอะ
คือตอนเนี้ย hairpiece ที่หายนี่ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวไง
โอ้ครูใส่ผมสั้นหมดตอนนี้คือรับ
แต่ขอ
ก็ตอนนี้ผม
แต่งานแต่ง
ดูหน่อยอันนี้ผม
โทษโทษโทษนะครับโทษ
ยาว
ยาว
โทษเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับขอเบรกโฆษณานะครับขอเบรกโฆษณาแป๊บเดียวนะครับ
เราจะไปไม่ถึงไหนเลยครับพี่หน่อย
วันนี้นะครับบอกเลยนะครับสปอนเซอร์หลักของเราคือลิบิทนะครับ
ครับ
ลิบิทใช้แล้วสวยละมุนเหมือนนัทนิสามณี
โอ้ย
กลับเข้าสู่ช่วงต่อไปครับโอเคครับ
ค่ะมาค่ะ
ค่ะ
ช่วงต่อไปยังไงดีอ่ะคุณทนายว่าไง
คือตอนนี้เราต้องไล่ทีละประเด็นครับเพราะถ้าเกิดไปถึงเรื่องรองเท้าสี่สิบเจ็ดเนี่ย
แล้วมันแพงมากเลยนะ
ไอ้แพงไม่ใช่ประเด็นครับแต่มันมันมีมนุษย์ใส่ได้เหรอครับสี่สิบเจ็ดเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่คุณทนายก็ไม่เคยเจอนะครับ
เอาจริงคนที่ฆ่าชาละวันคือมึงปะ คือเอาหนังจระเข้มาใส่เหรอสี่สิบเจ็ดอ่ะ
อ่า
คนเรามันใส่ได้
เอา
หรอ
ด่าไปเลยน้อง
เดี๋ยวโทษนะครับ
มึงเอาหนังอะไรมาทำรองเท้า
โทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับขอใจเย็นๆกันทุกคนทั้งสองฝ่ายนะคือผมรู้สึกว่าทางนี้คือหน้าเขาเปิดแต่ทางนี้หน้าเขาไอเลยไอเลยเปิดหมวกเปิดหน้ากากไหมครับจะได้
ใช่คือ ครับ ครับ
เปิดเลย
พูดกันให้รู้เรื่อง
ได้ค่ะ
โอเคไหมครับ
จะได้รู้ว่าใครสวยกว่าใคร
คือคุณจะได้รู้ว่าเป็นฟ้าลดาจริงหรือเปล่าครับ
หน้าเหี้ยหมดแล้วเนี่ย ร้อนมาก
อะไรนะครับ
โอ้โห
ร้อนแล้วโอเค
เหรอครับ โอ้คุณนม
คนละประเด็นนะคะหนูมาร้องเรียนอีกเรื่องหนึ่งคุณอย่ามาโฟกัสผิดจุด
คุณ แต่คุณเปิดแบบว่า
พิธีกรบ่ายเบี่ยงละไม่เข้าข้างเราพิธีกรบ่าย
เอ อ
ไม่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 
เบี่ยงทำไมต้องเข้าข้างฝั่งหนูมากกว่าหนูไม่โอเค
คือผมรายการนี้เยาวชนดู แล้วคุณเปิดซวงเปิดซวงผมให้คุณเปิด
แก่มากเขาว่าเปิดตวงอ่ะเปลี่ยนพิธีกรด่วนเลย
มันไม่ใช่กระสุน
มาทีละเรื่องคุณ
เรื่องผักแรก
เรื่องแรกเลยนะเรื่องลูกชิ้น
ผักครับ
ลูกชิ้นในปิง
ถูก
คุณคุณรู้เปล่าว่าคู่กรณีของของของเขาอะคือคือคุณฟ้าลดา
เขาแอมผักอะครับ
ครับ
อุ้ยไม่ใช่ไหม
อ้าวก็ไปดูคลิปเขาสิ
ทำทำไมจะไม่ใช่คะคุณยังมาพูดแบบนี้เพราะว่าอีเรื่องแอมผักในบ้านยักษ์เนี่ยคืออีนี่เท่านั้นคนเดียวเลยแล้วตลาดไม่ได้ไกลเลยดิฉันสต็
คุณโทษนะครับอย่าอย่าอย่าใช้คำว่าอี
แล้วกูไม่ได้กิน
อกไว้ที่ตลาด
อย่า
คนเดียวเขากินกันหลายคน
โทษโทษหยุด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 
หาว่ากูกินอีก
ไม่เขาไม่ได้อยู่ร้านแล้วเขารู้ได้ไง
หยุด
ใช่
ครับ
อยู่ค่ะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
หยุดหยุดกี่โมง
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับ
ทุกคนใจเย็นๆหยุดก่อนนะครับผมขอทาลิปมันก่อนครับ
คือประเด็นนี้ครับพี่หน่อยครับมันก็คือทางลูกความบอกว่ามันก็มีคลิปแชร์อยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วว่า
ครับ
ใช่
ทางคุณคนนั้นน่ะเขาก็กินผักของทางฝั่งเราไป
อ้าว
สี่ร้อยกว่าล้านนี่มูลค่ากระหล่ำอย่างเดียวนะคะ
มีแต่สารพิษใครจะอยากกิน
มึงไงมึง
กูไม่กินอยู่แล้ว
โทษนะครับไม่มีไม่มีอย่ามึงกูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแบบว่า
อย่าอย่าอย่ามึงกูกันครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้หนุ่มผมยาวคนนั้นนะคะ
กสทช
โอ้ ไอ้ชายแท้ใส่วิก
อิชนีสวน
ไอ้คนนี้ไอ้ชายแท้ใส่วิก
และ และอีเนี่ยอี
ยังไม่ได้พูดเลยนะว่าวิกหายไปเนี่ย
อีทนายชนีจริงเนี่ยในรายการอ่ะพูดมาได้ยังไงเต็มปาก
โอ้โทษนะครับไม่มีการใช้อาวุธนะครับไม่ใช้
โอ้ไม่เอาใช้อาวุธใช้อาวุธ
ไม่ไม่ใช่อาวุธครับเคสโทรศัพท์ครับผมครับผม
อาวุธครับ ไม่ไม่ไม่ได้
เนี่ยสภาพอ่ะใช้คำว่าชนีจริงอ่ะมาว่าความให้ลูกความได้ยังไง
จริงๆแล้วคุณเป็นคนชอบแอมผักจริงหรือไม่
ชอบกินค่ะ
แต่ผมดูจากพฤติกรรมสังเกตแล้วเหงื่อคุณแตกนี่เขามีพิรุธนะคุณทนาย
ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
หนูจะกินทำไมผักร้านมันน่ะร้านอื่นก็มีกินทำไมต้องกินผักร้านมันด้วยซึ่งหนูเนี่ยไม่ชอบกินเลยกระหล่ำผักชีอะไรอย่างเงี้ยหนูกินมะเขือยาวกับชะอมหนูจะไปเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ปิงกระลำหาย
กูไม่เชื่อหรอกเพราะว่าคนกินกะหล่ำ
เอากูกูไม่ได้นะครับคุณไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไม่ผ่านเซ็นเซอร์
เออดิฉันไม่เชื่อค่ะดิฉันไม่เชื่อเพราะว่าที่คุณเสลดคาคอขนาดเนี้ยเพราะว่าเป็นกะหล่ำดิฉันแน่นอนเพราะดิฉันสาบไว้
ดิฉันเป็นไข้หวัดนกค่ะ
หลักฐานคาตาค่ะคุณนายค่ะ
ใช่ครับคือถ้าดูในคลิปในโซเชียลมันก็จะ
ล่าสุด
ครับครับ
ยืนยันว่าเขาก็จะกินผัก
โอเคโอเคเอาต่อเพราะฉะนั้นคุณโดนไปกี่ครั้งคุณพูดมา
มันเป็นมูลค่าสะสมค่ะมันเป็นมูลค่าสะสมตั้งแต่เปิดละหนึ่งปีภายในระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาใช่ค่ะนี่ขาดขาดทุนเฉพาะกะหล่ำอย่างเดียวนะคะสี่ร้อยล้าน
กี่ปีครับ ภายในหนึ่งปี
ใช่
ซึ่งเราเนี่ยมีหลักฐานการตั้งกล้องไว้ทั้งหมดแล้วและล่าสุดเนี่ยเราเพื่อที่จะจับตัวขโมยจริงๆเลยเนี่ยเราก็เลยไปป้ายสารหนู
ไปแล้วยังไงครับ
ใช่ค่ะคือเราจะมีส่วนที่อยู่ใกล้กับบ้านยักษ์เราก็เลยเอาสารหนูเนี่ยไปป้ายไว้กับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับผม
ผักล็อตนั้น
อ๋อสารหน
ซึ่งแยกกับเอ่อของที่
ู
ลูกชิ้น
ลูกลูกค้าได้รับประทานอยู่แล้ว
อ๋อผมรู้แล้วถึงว่าคุณฟ้ารดาเวลาเจอหน้าผมทุกครั้งที่เรียกตัวเองว่าหนูเพราะว่ากินสารหนูอ้าว
สารหนู ใช่ค่ะ
หูเก่งว่ะเก่งว่ะ
อันนี้คือจะเป็นมูลค่าผักที่หายในระยะหนึ่งปีนี้
ใช่ครับ
ซึ่งอีล่าสุดเนี่ย
แล้วคุณยังไม่คุณยังไม่ตอบผมมาเลยเรื่องแบบว่าสารหนูมีเอฟเฟกต์อะไรหน้าเขาเลยกลายเป็น
ใช่ค่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนั้นเลยเพราะว่า
อุ้ย
เนี่ย
ล่าสุดเนี่ย
กล้องซูมดูครับ
ดิฉันใช่หนึ่งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่าน
แหม่นะตัวเองเนียนตาย
เดี๋ยวนะ
มาเนี่ย
อีแก่
บูลลี่แล้วคะ
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะคือดิฉันน่ะคุยกับทางสภากาชาดมาแล้วว่า
เดี๋ยวโทษนะครับคุณ โทษนะครับคุณปิงครับคุณใช้ว่าดิฉันไม่ได้เพราะคุณเป็นคุณคือนาย
พ่อ
พอปิง
ปิง
พ่อปิง
คุณคุณใช้คำศัพท์ผิดเดี๋ยวมันจะเบี่ยงเบนใน
เอ่อดิฉันขอกฎหมายคุ้มครองพรบความเท่าเทียมด้วยค่ะดิฉันไม่ชอบแล้วอันเนี้ย คือแก่คือแก่เกินวัยแล้วอันเนี้ยคือไม่รู้ว่าสมัยเนี้ยมันมีกฎหมายคุ้มครองนะคะฉันจะพูดดิฉันนายผมครับอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นสิทธิ์ของดิฉัน
คืออัน อันนี้จะดูหมิ่นกัน
ไม่ไม่ไม่แต่คุณคุณ
แล้วคุณไม่สามารถที่จะมาจัดดิฉันได้
คุณบอกว่าในสภาพคุณเป็นแบบนี้แต่คุณเรียกว่าดิฉันแต่คุณเป็นร้านนายปิงแล้วมันจะตรงกันได้ยังไงหลักฐาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่นั่นมันยังเรียกตัวเองว่าหนูเลย
หลอกลวงประชาชน
เออ
อ้าว
คุณทนายใจเย็นๆนะครับ
ตัวมันก็โต
ใช่
คุณทนายเป่าใจเย็นนะครับคุณเรียกเขาว่าอีนะ
ครับ
หนูฟ้องได้นะคะ
คุณคนนั้นคุณคนนั้นคุณคนนั้นครับ
หนูฟ้องได้นะคะหนูฟ้องได้นะคะ
ผมถอนครับผมถอนผมถอน
ก่อนคุณจะฟ้องคุณไปฝากสเลดก่อนค่ะ
ก็กูเป็นไข้หวัดนก
อันดับแรกเลยอ่ะก่อนที่จะไปอ่ะสารหนู
โอเคโอเคกันแป๊บ
ครับ
ทำงานแล้ว
เดียว โอเคพักเบรกโฆษณาครับพักเบรกโฆษณานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับกับทุบกระเทยนะครับ
โอเค
กลับเข้าสู่รายการทุบกระเทยนะครับตอนนี้นะครับเมื่อกี้เราได้เคลียร์กันหลังบ้านนะครับระหว่างช่วงเบรกโฆษณานะคะของลิปอิดนะครับซึ่งลิปอิดนะครับใช้แล้วทนใช้แล้วดีใช้แล้วแบบว่ามีกินฟรีกินใช้ตลอดชีวิตเลยครับลิปอิดครับอ่ะเราได้เคลียร์กันเมื่อกี้เราพูดกันแบบว่าตอนนี้ผมขอให้ทุกคนแบบว่าพูดช้าๆโอเคนะระหว่างที่พูดช้าๆผมขอกินแบบช้าๆด้วยโอเคพูดตามที่ผมกินนะครับ
ครับ
พูดครับ
วันนี้จะจบไหม วันนี้จะจบไหมมึงว่าเนี่ยที่มึงนั่งดูกันเนี่ยมึงว่ามันจะจบยังไงกูยังไม่รู้เลยแต่ตอนเนี้ย หลักฐานมันคาตาอยู่แล้วค่ะดิฉันยังไม่อยากให้เรื่องเนี่ยมันบานปลายดิฉันเลยเรียกให้มาให้ทางรายการเนี่ย
ใช่ครับ
เอ่อไก่เกลี่ย
ถูกต้องครับ
คือคุณฟ้าต้องจ่ายมูลค่าทั้งหมดในการที่เอ่อเอาผักดิฉันไปแอมเนี่ยพร้อมกับงานที่ลูกค้าจ้างทั้งหมดเนี่ยภายในปีเนี่ยส่งคืนมาให้ดิฉันเพราะมีกระหล่ำดิฉันเนี่ยติดไปเกือบทุกเฟรมเลย
ซึ่งคุณใหญ่ก็เอารองเท้าดิฉันไปเหมือนกันไซส์สี่สิบเอ็ด
เออคือมันมันหายมันมันมันต้องหยวนหยวนกันไหม
ฉันก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน you know
เป็นไปไม่ได้ดิฉันไม่สามารถที่จะยก
เป็นไปไม่ได้ยังไง
ดิฉันไม่สามารถยกรองเท้าเบอร์สี่สิบเจ็ดออกจากหน้า
ใหญ่มองหน้า
ใช่
หน้าบ้านยักษ์ได้
เอาเดี๋ยวขอพิสูจน์เลยดีกว่าเอาเคถอดรองเท้ามา
คือมันไม่มีมนุษย์คนไหนใส่ได้หรอครับแล้วมัน
ถอดรองเท้ามา
ใช่ค่ะ
เป็นการ
ไม่ได้ไม่มี
โอเค โอ้โห
เขาดูเหอะใครจะแบกไหว
เดี๋ยว
ใครจะเอาไปได้มันไม่มีใครเอาไปได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่แล้ว
นอกจากมึงสวมออกมาเนี่ย
เอาไม่ได้ครับมึงไม่ได้นะครับออกออกอากาศไม่ได้นะครับคุณครับ
ไอ้ผู้ชายผมยาวเนี่ย
อ่า
โอ้โหว้าวเราผู้ชายผมยาว
ใช่จริงๆแล้วมั้ง
ฉันนี่
เออจากการโยนจากการโยนแบบว่า <laughs> ผมคิดว่าฝ่ายนี้น่าจะมีหลักฐานที่ชัดเจน
คือตอนนี้ประเด็นอะมันยังไม่ได้เคลียร์ครับคุณหน่อยครับ
เอาคุณ
เออ
คุณคุณคุณหน่อยครับคุณเดี๋ยว
คุณคุณ คุณคุณเอางี้
คุณวัดกันที่การโยนเลยใครรับได้คนนั้นชนะ
วัน วันนี้เราพูดเลยการตัดสินมันยากวัดกันที่การโยนเอา
กูก็ไม่ยอมหรอกนะกูก็ลูกพญานาคหมื่นเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่คุณหน่อยโยนมา
ถ้าเข้าก็คือเข้าเลย
เฮ้ย
กูชนะกูชนะออกมาเดี๋ยวตบเรียงตัวทีละคน
มึงตัดสินได้ยังไงอะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าครับยังไม่จบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนประเด็นนี้มันต้องเคลียร์ไอ้เรื่องผักก่อน
รองเท้ากับแฮมันก็ค่อนข้างมูลค่าสูงมากกว่าหกร้อยล้านบาท
ใช่ ขยับหน่อยแฮที่ใส่ไปอ่ะ
มันเป็นทรงนี้
เรายังไม่พูดถึงเรื่องแฮที่หายไปนะครับเพราะว่าเส้นผมเป็นผมจริงเป็นกษัตริย์องค์เก่าของฟาโรห์
ใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ขาย
พูดอะไรเนี่ย
อีปาอีปาโลของอียิปต์อะเขาโกนหัวกันทั้ง
ขยับเข้ามา
เออ
อันนี้เลยมึงอะกล่าวหากู
ก็ผมมันเอาเขามาทำไงเขาใส่ได้ครับ
มึงไปย้อนดูได้รูปปาโลติดผนัง
ก็เขาเอาผมออกมาให้อีดอก
ว้าวได้อีดอกเราต่อยมาเลยไหม
กูฟ้องไอ้เฮียอ้วนนี่ดีกว่า
คุณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับบ้านยักษ์ครับ
หนูเป็นแม่บ้านค่ะ
หรือเป็นแม่บ้าน
ใช่
คุณทำอาชีพอะไรใน บ้านยักษ์
ไม่ได้ทำอาชีพอะไรค่ะในบ้านยักษ์เราแค่เป็นเพื่อนบ้านจะโง่กันเฉยๆ
อืมอืม
แล้วคุณได้นอนในบ้านยักษ์ไหม
ไม่ได้นอนค่ะแต่ดิฉันเป็นคนดิฉันเป็นคนเช่าบ้านนะคะชื่อเป็นสัญญาดิฉันนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นกะทิยาค่ะ
คือเขาก็เป็นคนเดียวที่อยู่บ้านทั้งวันน่าจะมีโอกาสที่จะไปขโมยบ้านคน
คุณพี่รู้ได้ไงว่าหนูอยู่บ้านทั้งวัน
แต่รองเท้าเบอร์สี่สิบเจ็ดเขาหายไปพร้อมกับ hairpiece คุณยังไงอะคุณทนาย
อันนี้เขาก็ต้องพิสูจน์เองว่าหายไปที่ไหน
ต้องบอกว่าที่บ้านยักษ์เนี่ยข้อผิดพลาดคือมันไม่มีกล้องเพราะว่านาราเนี่ยเที่ยวฝากทุกอย่างเลยในบ้านพยายามที่จะ
คนมันเยอะ อ่า
ให้สินค้าไปโผล่ทุกกล้องในบ้านจนทำให้คนในบ้านเนี่ยรำคาญ
ใช้ชีวิตลำบาก
ก็เลยใช่ก็เลยไปปิดกล้องทุกอย่างในมุมในมุมของบ้านทำให้ของเนี่ยหายบ่อยมาก นึกออกไหมคะ
งั้นแปลว่าอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ดิฉันค่ะไม่ใช่ดิฉันที่ดิฉันขโมย
ไม่ใช่ละ
คือ
ไปแน่นอนค่ะดิฉันไม่มีคอนเทนต์ค่ะ
ผักอะเขาเอาไปแต่ส่วนรองเท้าเบอร์สิบเจ็ดพวกเราไม่เกี่ยวข้อง
สรุปมันยังไงอะคุณทนายคุณทนายจะพูดว่ายังไง
คือตามมาตราเนี้ยก็คือจริงๆไม่ต้องการอะไรครับเขาแค่ชดใช้ก็อย่างที่ลูกความผมบอก
ครับ
จะผ่อนส่งหรือจะจ่ายมาโดยตรงก็ได้ตอนนี้สี่ร้อยกว่าล้านใช่ไหมครับตัดเงินสดสัก สามพันห้าร้อย ก็พอมั้ง
คุณแฝงตัวมาปะคะเนี่ย ถามจริงๆ
ผมอยากผมอยากไกลเกลี่ยให้มันคดีมันจบก็ตัดตรงนี้เลย
คือตัดสินได้ยังไงเรายังไม่ได้แพ้เลยนะเรายังไม่ได้สู้คดีเลย
ใช่ค่ะ
งั้นก็ต้องไปเจอกันบนศาล
เอาอะไรมาสู้ก็ไม่ได้
งั้นก็ต้องไปคุยกันที่ศาลนะครับ
เออ ถูกต้อง
เคสมันไม่แข็งแรงทั้งคู่
ไม่แข็งแรงได้ยังไงคะดูสิคะ
เรื่อง
ครับ
นี่นี่
ชะนีจริงชะนีจริง
โอเคครับขอพักเบรกนะครับพักเบรกก่อนนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อกันในออนไลน์นะครับ กลับมาพบกับทุบกระเทยในช่องออนไลน์นะครับคุณได้เคยไปลงพื้นที่ของนายปิงหรือเปล่า
สกปรกมากครับคือ
ติดอยู่กับร้านอะไรนะครับ
ละ
เขาเห็นหนูผ่านหนูอะไรเขาก็เอามาปั่นเป็นลูกชิ้นหมดอ่ะ
ร้านแตงโมแซ่บเวอร์ค่ะแล้วก็โยนมาให้ดิฉันดิฉัน
โอ้ยร้านนั้น ร้านนั้นมีแต่แขกผู้ใหญ่มากินนะ
เอ อ เออก็ที่บอกว่าไก่ย่างเขาสวนกวางนั้นไม่ใช่นะคะนั่นคือหนูตลาดนะคะ หนูตลาดหั่นหัวหั่นท้าย
มองไหนให้เป็นหนูคะ
โอ้โหเหมือนทุกตรงเลยค่ะใส่ไม้ปิ้งกลับไปกลับมาหน้าหนูเขาสวนกวาง
แล้วลูกชิ้นตะขาบของเรายังไม่พูดเลยนะตัวตะขาบมาบดรวมกันกับพวกมดพวกอะไรอย่างเงี้ย
เอามา ไม่จริง
ต้องเปิดให้ทางน้องเขาได้
อ่าคือเอาตอนนี้ผมต้องการให้ทางน้องเขาชี้แจงครับ
ชี้แจงหน่อย
คือหนูไม่ได้เอาไปนะเรื่องผักเนี่ย แต่แค่รองเท้าหนูหาย สี่สิบเจ็ดนะเว้ย
อ๋อรู้แล้ว คือรองเท้าหายช่วงประมาณช่วงวันที่เท่าไหร่
หายวันที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบกรกฎาคมนี้เหรอ
โอ้ก็ยังได้อยู่
สามสิบอะไรครับ
สามสิบกรกฎาคม
ปีอะไรครับ
ปีหนึ่งเก้าค่ะ
ปีหนึ่งเก้า
กูมันยังไม่เกิดหนึ่งเก้าอ่ะเห็นไหมมันไม่ใช่หนูจริงๆ
ใช่เรากลับมาที่เรื่องของประเด็นที่ว่ารองเท้าระบุวันเพราะช่วงวันเวลามันมีความสำคัญ
คือ คือผมจะบอกให้เลยนะครับว่าวันนี้รายการทุบกะเทยนะครับไม่สามารถที่จะปิดเคสได้นะครับโอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ถูก อืมเป็นซะอย่างนั้น
อ่าเป็นซะอย่างนั้น
โอเคครับ
ไหนดูวิกหน่อย
เอ้ยอีอ่ะ